สวัสดีครับกลับพบกับผมแล้ว bew protogen ครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมากครับผม เพราะมันมีข่าวน่าเศร้าก็คือ Roblox เขาปิดปรับปรุงนะครับผมอ้ามันทำให้ผมไม่ได้เล่นไปอีกนานเลยเฮ้ยมันเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากๆเลย <laughs> วันนี้ผมก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นออก เพราะว่าน้องปาร์คเขาเคยบอกว่าพี่ทำไมไม่ทำ intro ขึ้นมาบ้างล่ะ เออผมบอกว่า เราก็ทำมาเป็นร้อยคลิป เอ๊ะร้อยคลิปเราประมาณหกสิบ หกสิบนิดคลิปมาครับผม ประมาณนั้น เขาบอกว่าถ้ามี intro เปิดนี่มันก็จะดีมากเลยนะพี่ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะจะทำ intro ยังไงให้คนถูกใจ แล้วก็จะทำยังไงให้แบบให้มันเป็นบุคลิกของผม ตอนนี้มันจริงอะผมต้องการที่จะทำเป็นกลางแบบไปดูนะ แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่มีเวลาทำผมเลยทำแบบง่ายๆก่อนนะครับ นี่เอานะ story ขึ้นมาเลย แต่ณตอนนี้ยังไม่มีเวลาทำเพราะว่าการทำ handcraft handcraft intro มันค่อนข้างใช้เวลานานมากๆ อาจจะกินเวลานานถึงสองสัปดาห์เต็มๆนะครับผม นั่นคือปัญหาอย่างหนึ่งเลยว่าแบบ เอิ่ม <laughs> มันน่าจะนานนะนะเนี้ยวันนี้ที่เห็นภาพแปลกๆก็คือผมใช้ภาพเต็มจอนะครับ แต่มันเต็มได้แค่นี้มันไม่ใช่หกต่อเก้าครับ ก็มันอาจจะเป็นเพราะว่าปัญหาของ โอ บี เอส ด้วยหรือมั้ง โอเคไม่เป็นไรครับผม เอาเป็นว่า วันนี้ผมมาเล่าให้ฟังว่าผมได้จัดทางถัดทำ intro ขึ้นมานะครับ เป็น first intro สำหรับช่องของผมนะครับผม หากชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ก็อันนี้คงไม่มีอะไรมาก เพราะว่ายังทำอะไรไม่ได้ จะอัปโหลดจะนู่นจะนี่ Roblox มันก็ปิดปรับปรุงนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดู สองรอบแล้วขึ้นรูปเนี่ยขึ้นรูป <laughs> ขึ้นรูปจนแบบโอ้นี่มันเป็นอะไรบ้างมันเป็นอะไรที่ทำใจลำบาก ผมอาจจะลงเป็น Guild Wars อาจจะลงไปอะไรเป็นอย่างอื่นไปก่อนนะครับ Roblox มันขยับเขยื้อนไปไหนไม่ได้อีกสิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง ก็คือผมปรับปรุงไมโครโฟนแล้วนะไมโครโฟนหายไปจากหน้าจอผมแล้วจอสี่เหลี่ยมนะหายไปแล้ว แล้วก็ผมไม่ต้องมานั่งเอาไมค์จ่อปากแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมก็นั่งแบบสบายใจเฉิบ หลังจากที่ setting และทะเลาะกับไมโครโฟนมาเกือบสัปดาห์หนึ่ง <laughs> ก็คงพูดเหมือนเดิมนะครับผมว่าหากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผม bew protogen ไม่พูดอะไรมาก ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ